กับเกมเดินนะครับผมคือ Two Player นะครับผม
Two Player Game
Two Player Game นะครับผมชื่อเกมนะครับผม ซึ่งคุณ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่กันนะครับผม พ่อจะแก้ตัวไหม
เล่นเกมใหม่ เล่นเกมใหม่ครับเกมใหม่ครับ
เล่นเกมใหม่ดีกว่าใช่ไหมพ่อ
ครับผม
โอ้ยปัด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 อ้อยเบรก อันนี้ หลบหนามจะทิ่มตูดคุณ มาดูกันว่ามันจะทิ่มตูดคุณพ่อหรือจะทิ่มตูดพ่อ
ไม่โดนครับหลบได้ครับ มาแล้วอ่าดูความวิชานินจากันหลบเฮ้ย
เอาจังหวะนี้เออ ไอ้ไอ้
อย่าแล้ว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 อย่าโดนแล้ว
โอ้เย่ผมชนะ ผมเกือบชนะแล้วโอ้ย
ดันเอาไว้ดันเอาไว้อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
โอ้ย ตายทั้งคู่
โดนทั้งคู่ เอ๊ะมันมาทางไหนอย่ามาดันผมอย่ามาดันผมอย่ามาดันผมโอ
เย้ ผ้มชนะ ซิกมาซิกมาบอย กลับมาได้แล้วสวัสดีครับผมเอออะไรวะ <laughs> ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม
ฝึกสมาธิครับ ฝึกสมาธิต่อตัดต้นไม้
เออใช่ครับพ่อพ่อพูดถูก อ่ะ แต่ โอเค วันนี้เราจะมากัดตัดต้นไม้นะครับผม ขอให้เราอธิบายก่อนนะครับผมเพราะอธิบายก่อนขออธิบายก่อน คือเกมเนี้ยจะให้เราอะตัดต้นไม้นะครับผมซึ่งซึ่งเราต้องคลิกหน้าจอเพื่อกัดกัดตรงไหนถ้าเราคลิกตรงด้านอะไรวะด้านซ้ายมันก็จะไปด้านซ้ายครับถ้าเรากดหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ แบบนี้ถ้าเราไปคลิกด้านขวามันก็จะกดด้านขวานะครับผมนั่นคือเกมครับ
ครับฝึกความไวสายตาแล้วก็สมาธิดีมากเลยครับ
เพราะ ไปเลยไปเลยพ่อ พ่อพ่อเกิดแล้วพ่อเกิดแล้ว
ถ้าพลาดหัวก็จะงอกแงกอย่างนี้นะครับ
พ่ออธิบายได้ดีมาก
นั่นไงครับ ฝึกสมาธิดีครับนั่น
ผมยังไม่รอเลยครับ
งอกแงกไปเลยครับ
ผมยังไม่รอเลยครับผมยังไม่รอเลยครับ ผมใกล้ชนะแล้วพ่อ
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
yes หนึ่งร้อยครบพอดีครับพ่อ
ไปฝึกพละกำลังครับผม
โอเคฝึกพละกำลังต่อไปอยู่ในเกมเลยนะครับผมชื่อว่า
เป็น
Hammer Heist นะครับผม
Hammer Hit Hammer Hit ครับ
ไปอยู่ในเกมเลย
Hammer Hit
ตอนนี้อยู่ในเกมของที่พ่อโปรนะครับผม
นี่ครับฝึกสมาธิอีกที ได้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบครับโอ้แปดสิบ
แปดสิบสองเอาแล้วน้องชินจะได้เท่าไหร่ อ้าวเจ็ดสิบเจ็ดพอชนะมั่งแล้ว
เฮ้ยไม่พ่ออย่ากดพ่ออย่าก
อ้าว
ดเอา
ได้เท่าไหร่ แปดสิบสาม เฮ้ย เก้าสิบห้า
Yes
เอาละพอตรงหนึ่งร้อยเท่านั้น เฮ้ยจบ
กลัวมากโอ้
อ้าวเจ็ดสิบ
ย วืดวืด
ยังแปดสิบสามอยู่
ลอยเออ ซ้ายขวา ตรงขึ้น
ไม่ถึง
แต่ผมก็ชนะอยู่ดีครับ
อ้าวชนะอยู่ดี
เอาโฆษณาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี สาม
อี พี ต่อไปเราจะเล่นเกมแชมเปี้ยนกันนะครับซึ่งมันจะมีเกมเยอะมาก เรามาดูลุ้นกัน ระหว่างพ่อลูกจะเป็นใครชนะนะครับผมสำหรับวันนี้ทั้งสอง ทั้งสองคนพ่อ พ่อนะครับผมกับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ผมต้องชนะให้ได้ครับ
พ่อพ่อคิดว่าพ่อจะสามารถชนะได้ผมได้แล้วอ่ะฮิฮูฮิฮูฮิไปเลยท่านผู้ชม